ครับตอนนี้ผมอยู่ที่แสงตะวันรีสอร์ทนะครับผม รีสอร์ทและรีสอร์ท พอลงเขาลูกแรกมาแล้วผ่านเซเว่นก็เจอเลยครับผม แสงตะวันรีสอร์ท เดี๋ยวไปชมภาพ ขอพี่ก็ถ่ายห้องห้องหนึ่งนะครับแล้วก็บรรยากาศหน้าหาดกันนะครับ เดี๋ยวรับชมกันต่อเลยนะครับ นี่ครับบรรยากาศจากหน้าห้อง หรือว่าหน้า รีสอร์ทแสงตะวันนะครับผม ห้องติดชายหาดวัน ที่ไม่ใช่วันหยุดยาวนะครับผม คืนละ 1,000 บาทนะครับ เป็นสถานการณ์ ของเดือนมีนาคม 2565 นะครับ ชมภาพกัน โอ้โห ยังคง ที่สำคัญอยู่ใกล้กับแนวชายหาดสาธารณะ สวยมากครับผม จริงๆอันนี้เป็นอะไรที่ ใกล้แล้วก็ดูดีมากเลยนะ ใกล้กับ ทางขึ้นมาจากท่าเรืออ่าวธรรมชาติขึ้นเขาแรกก็ เจอเลยครับผมแสงตะวันรีสอร์ท ลองแพนจากมุมนี้ดูนะครับ หาดทรายขาวครับเป็น ชายหาดกว้างทอดยาว ก็เป็นที่นิยมเรียกว่า อันดับต้นๆของเกาะช้างแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าใกล้กับทาง ขึ้นมาจากท่าเรืออ่าวธรรมชาตินะครับผม แม่บรรยากาศแสงตะวันรีสอร์ทนี่ สุดๆไปเลย รีสอร์ทบังกะโลติดชายหาดเลยครับผม แล้วได้ราคานี้ แต่ว่าเป็นราคาไม่ใช่ช่วงเทศกาลนะครับ อย่างที่บอก คืนละ 1,000 บาทนี่ผมว่า คุ้มค่าไหม อยู่ใกล้กับ ทางขึ้นท่าเรือด้วย เดี๋ยวแพนให้ดูอีกสักรอบนะครับผม มีพนักงานต้อนรับมาด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวรับชม ช่วงต่อไปกันนะครับ ครับผมเดี๋ยวพี่เขาใจดีให้เข้าไปถ่าย
เข้าไปได้เลยครับ
ห้อง A1 นะฮะ
ครับ
ที่แสงตะวัน
เปิดไฟได้ครับ
ครับขอบคุณมากครับพี่ โอ้ คือห้องพักติดทะเลแบบนี้นะครับเนี่ย โอ้โห คือถ้ามาไม่ใช่ช่วงเทศกาลหยุดยาวนี่ คืนละ 1,000 บาทเท่านั้นนะครับ มีทีวีกาต้มน้ำ กาแฟ ได้บอกผมด้วยเนาะ ตู้เสื้อผ้า เดี๋ยวขออนุญาตที่ให้เปิดไฟได้เลยนะ โอ้ด้านในนี่เขามีการแยกส่วนไว้ด้วยนะ เดี๋ยวนะขอแพนจากมุม ส่วนของห้องนอนก็คือ เตียงคู่นะครับผม เตียงคู่ โซฟา ทีเด็ดก็คือติด วิวทะเลเนี่ยนะครับผม แค่กระจกก็อลังการแล้วฮะ คืนละ 1,000 บาทนะครับ แต่ต้องบอกว่า ไม่ใช่ช่วงเทศกาลนะครับผม เห็นพี่เขาว่าช่วงเทศกาลนี่มักจะมีคน จองล่วงหน้ากันนะ เดี๋ยวผมให้ลิงก์เป็น Facebook ไว้ให้นะครับผม พอถัดจากส่วนของห้องนอนก็จะเป็น นี่นะฮะ แยกโซนมาเป็นตู้เย็น ก็ขนาดค่อนข้าง ถือว่าใหญ่นะสำหรับผมนะสำหรับ โรงแรมที่พักอย่างเงี้ย อ่างล้างหน้า แล้วก็ห้องน้ำนะครับผม โถสุภัณฑ์ สบู่แชมพู เครื่องทำน้ำอุ่น ก็สะอาดสะอ้านดีนะครับ ห้องด้านหน้าติดทะเลห้องละ 1,000 บาท แต่ต้องบอกว่าราคานี้เป็นไม่ใช่ช่วงหน้าเทศกาลหยุดยาวนะครับผม ส่วนถ้าเป็นเทศกาลหยุดยาวเห็นพี่เขาว่าติดต่อทาง Facebook จะดีกว่าครับ โอเคนะครับ เดี๋ยว ไปชมบรรยากาศบริเวณหาดของ หาดทรายขาวที่ อยู่ด้านหน้าของ แสงตะวันกันนะครับ ฝากกดติดตาม เป็นกำลังใจรับชมภาพ หาดทรายขาวกันต่อเลยนะครับ ติดกับแสงตะวันรีสอร์ทครับผม ครับแพนให้ดูมุมกว้างอีกสักรอบนะครับ ที่ แสงตะวันรีสอร์ทแอนด์รีสอร์ทด้วยนะครับ จะมาพักที่นี่ ก็มีรีสอร์ทติดหน้าหาดเลยครับ หรือจะมาทานข้าวก็มีร้านอาหาร พอเข้ามาแล้วอยู่ซ้ายมือร้านอาหาร ครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ลากันไปด้วยบรรยากาศหาดทรายขาว ช่วง ใกล้พระอาทิตย์ตกนะครับ แต่น่าเสียดายวันนี้ เป็นวันที่ฝนพรำนิดนึง ฟ้าอาจจะไม่เปิดนะครับ ขอบคุณมากครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ